สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านทั้งเก่าและใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เจ็ด เก้า แปด My Lucky Number ค่ะวันนี้จะมาตีความหมายของฝันให้ได้รับชมขันจะไปในทิศทางดีหรือร้ายมีหลายปัจจัยค่ะเช่นวันที่ฝันเวลาที่ฝันเพศของผู้ฝันอายุของผู้ฝันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะ ฝันว่าเลี้ยงหมูทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบปัญหาด้านการเงินควรใช้จ่ายอย่างประหยัดลองเปลี่ยนแนวคิดใหม่แล้วจะดีขึ้นเช่นการเป็นคนคิดบวกมองความผิดพลาดเป็นการเรียนรู้เป็นเคเรื่องเตือนใจทำอะไรก็ไปให้สุดทางอย่างน้อยคุณก็มีความกล้าที่จะก้าวออกจากเซฟโซนอย่ากลัวที่จะล้มเหลวสักวันคุณจะประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้หาโอกาสไปทำบุญและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรคนโสดมีคนคุยด้วยแต่ยังไม่ใช่เนื้อคู่คนมีคู่จับมือกันแน่นๆและระวังมือที่สามที่เลขนำโชคสามเก้าหก ฝันว่าซื้อรถมอไซค์ใหม่ทำนายว่ามีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ให้งานราบรื่นอาจจะทำให้เพื่อนร่วมงานคนอื่นไม่พอใจให้เวลาช่วยพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนเช่นไรแล้วเพื่อนร่วมงานจะเข้าใจในตัวคุณเองเก็บเงินไม่อยู่ประมาทใช้เงินไม่รู้จักคิดจะมีหนี้สินตามมาอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะดีคนโสดรู้สึกเบื่อที่มีแต่คนไม่จริงจังเข้ามาจีบคนมีคู่ถ้าอยู่ใกล้ใครแล้วทำให้คนรักไม่สบายใจก็ควรห่างๆไว้จะดีเลขนำโชคสามหกเก้า ฝันว่าไปกรีดยางทำนายว่ามีเกณฑ์จะมีอุปสรรคในการทำงานเพื่อนร่วมงานคอยเอาเปรียบคุณต้องแสดงจุดยืนที่ชัดเจนกำหนดขอบเขตให้แน่นอนว่าเรื่องไหนที่จะพอช่วยได้หรือเรื่องไหนที่ช่วยไม่ได้ถ้าคุณคอยช่วยเหลือตลอดเขาคนนั้นจะไม่รู้จักแก้ปัญหาด้วยตัวเองกลายเป็นคุณที่ต้องมาแบกภาระแทนให้ยุ่งเรื่องของคนอื่นให้น้อยลงการเงินวางแผนดีๆเพราะจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยบ้างคนมีคู่ให้ระวังจะเกิดการขัดแย้งในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเลขนำโชคเก้าหกสาม ฝันว่าเปลี่ยนยางรถทำนายว่ามีเกณฑ์จะมีเรื่องขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานให้ใช้สติและพยายามอย่าใช้อารมณ์ในการโต้แย้งกันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลงแล้วจะมองหน้ากันไม่ติดให้เงียบเพื่อรับฟังความคิดเห็นคนอื่นไม่ยกตนข่มท่านและอย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วเพราะคุณเองก็ใช่ว่าจะรู้และเก่งทุกอย่างถึงแม้จะหาเงินเก่งแต่ก็เก็บเงินไม่ได้เพราะซื้อแต่ของฟุ่มเฟือยคนโสดมีคนแอบชอบคนมีคู่จะพบกับปัญหาความไม่เข้าใจกันเรื่องง่ายๆจะกลายเป็นเรื่องยากมากๆเลขนำโชคเก้าสามหก ฝันว่าเก็บไข่เต็มตะกร้าทำนายว่ามีเกณฑ์จะได้เริ่มงานใหม่อาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนงานเดิมแต่ก็จะสบายใจขึ้นอีกเยอะมีโชคเข้ามาแต่อาจจะเสียทรัพย์เพราะช่วยคนอื่นให้ช่วยตามกำลังทรัพย์อย่าช่วยคนอื่นจนตัวเองลำบาก หาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมต่อยอดเพื่ออนาคตเพราะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดคนโสดจะได้พบคนถูกใจที่มีอายุมากกว่าคนมีคู่รักษาน้ำใจกันไว้ดีๆเพราะก้าวผ่านความยากลำบากมาด้วยกันอย่าให้คนอื่นมาแทรกแซงได้เลขนำโชคสามเก้าสาม ฝันเห็นรถส่งน้ำแข็งทำนายว่าคุณมีเกณฑ์จะเดือดร้อนเพราะคนใกล้ตัวที่มีปัญหามาให้แก้ตลอดไม่มีที่สิ้นสุดจะไม่ช่วยก็จะโดนผู้ใหญ่ตำหนิว่าไม่รักครอบครัวบ้างเห็นแก่ตัวบ้างทั้งที่เป็นเงินที่คุณหามาได้ด้วยความยากลำบาก แต่ถ้าช่วยก็จะมาลำบากตัวเองตอนหลังช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนกับใครเพราะจะโดนเอาเปรียบคนโสดจะได้พบคนถูกใจจากแดนไกลคนมีคู่ควรคุยกันด้วยเหตุผลและลดความหึงหวงลงบ้างเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายเลขนำโชคเก้าสามสาม ฝันเห็นสะพานปลาทำนายว่ามีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีจากทางไกลการเงินของคุณจะมั่นคงและดีขึ้นกว่าเก่าแต่ก็อย่าเผลอใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นจะมีคนมาขอยืมเงินมีโอกาสสูงที่จะเบี้ยวหนี้คุณจะมีโอกาสแสดงความสามารถให้เพื่อนร่วมงานและหัวหน้าเห็นว่าคุณเองก็ทำงานได้ดีไม่แพ้คนอื่นเลยมีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดาอย่าได้สนใจคนโสดระวังจะเจอคนมีเจ้าของแล้วมาจีบคนมีคู่รักกันบ้างทะเลาะกันบ้างเป็นสีสันของชีวิตคู่เลขนำโชคหกเก้าสาม ฝันว่าทำความสะอาดบ้านตัวเองทำนายว่ามีเกณฑ์จะต้องใช้ความอดทนสูงและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตยังดีจะมีโชคลาภเล็กน้อยเข้ามาบ้างจะมีเรื่องผิดใจกันกับคนในบ้านบรรยากาศภายในบ้านจะอึมครึมอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเวลาแก้ปัญหาระวังเรื่องคำพูดที่คนอื่นอาจจะตีความหมายไปจากเดิมพูดแบบไม่คิดจะมีปัญหาตามมาเงินหาง่ายแต่ก็หมดเร็วคนโสดจะพบคนถูกใจคนมีคู่รักกันดีแต่อาจจะหึงหวงกันบ้างเลขนำโชคเก้าสามศูนย์ ฝันว่าดื่มน้ำเต้าหู้ทำนายว่ามีเกณฑ์จะมีโชคเล็กน้อยจากทางไกลคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจถึงรู้จักกันมานานใช่ว่าคุณจะรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาอย่าไว้ใจใครง่ายๆภัยจะตามมาอย่าใช้จ่ายเกินตัวแก่มาจะลำบากใครก็ช่างถึงจะสนิทกันแค่ไหนก็อย่าไปค้ำประกันให้เพราะถ้าเขาเบี้ยวหนี้ตัวคุณเองจะต้องรับผิดชอบแทนคนโสดให้ศึกษากันนานๆอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจคบคนมีคู่ให้มีความเชื่อมั่นในกันและกันจะทำให้ไม่ต้องระแวงว่าจะมีกิ๊กเลขนำโชคสามสามเก้า ฝันเห็นคนแก่ผู้ชายทำนายว่ามีเกณฑ์จะเสียเงินทองไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องใช้จ่ายอย่าฟุ่มเฟือยเกินไปจะซื้ออะไรให้ประเมินกำลังทรัพย์คุณด้วยว่าซื้อแล้วจะลำบากในภายภาคหน้าไหมจะไม่ค่อยลงรอยกับเพื่อนร่วมงานบางคนต่อหน้าแสนดีแต่ลับหลังก็แอบนินทาคุณระวังคนที่เสียผลประโยชน์จะมีคนไม่พอใจที่คุณทำงานได้ดีกว่าคนโสดคุยกับหลายคนระวังรถไฟชนกันคนมีคู่จะมีเรื่องมือที่สามเข้ามาถ้ารักกันจริงมือที่เท่าไหร่ก็ทำลายรักคุณไม่ได้เลขนำโชคสาม เก้าศูนย์ ฝันเห็นพัดลมทำนายว่ามีเกณฑ์จะมีผู้ใหญ่คอยเป็นที่ปรึกษาทำให้งานราบรื่นแต่อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอย่าร่วมวงกับคนที่ชอบจับผิดคนอื่นเพราะเขาเองก็จ้องจะจับผิดคุณเช่นกันเมื่อคุณล้มเขาพร้อมที่จะเหยียบคุณซ้ำให้จมดินใครที่พูดไม่ดีให้ปล่อยผ่านจะดีหรือไม่ดีเดี๋ยวก็เข้าตัวเขาเองคนโสดมีคนแอบชอบแต่เขาอาจจะไม่กล้าบอกคุณลองสังเกตดูดีๆคนมีคู่ระวังเรื่องคนรักมีเกณฑ์นอกลู่นอกทางหรืออาจจะเผลอใจเพราะความใกล้ชิดเลขนำโชคสามศูนย์เก้า ฝันเห็นแหวนหายทำนายว่ามีเกณฑ์จะไม่สบายเหมือนเมื่อก่อนงานที่ทำจะยากขึ้นเพราะคุณจะโดนบีบให้ออกจากงานด้วยว่ามีคนเห็นว่าคุณมาขัดผลประโยชน์เขาต้องใช้ความพยายามอดทนสูงมากๆทำให้ดีที่สุดแล้วจะผ่านไปได้ให้รางวัลตัวคุณเองบ้างเช่นไปเที่ยวหรือซื้อของที่คุณอยากได้จะได้มีกำลังใจทำงานต่อไปคนโสดอาจจะได้พบเนื้อคู่จากการแนะนำของคนรู้จักคนมีคู่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ควรจากกันด้วยดีไม่ต้องทำร้ายจิตใจกันอีกต่อไปเลขนำโชคเก้าศูนย์สาม ฝันเห็นอุบัติเหตุทำนายว่ามีเกณฑ์จะได้ย้ายสายงานซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ดีอะไรที่ผ่านมาคุณไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ให้มองผ่านไปชีวิตจะดีขึ้นยุ่งเรื่องของคนอื่นให้น้อยลงทำอะไรเพื่อคนอื่นอย่าคาดหวังให้มากนักเพราะหวังมากจะผิดหวังมากไม่หวังจะไม่ได้ผิดหวังเปลี่ยนนิสัยคนไม่ได้ลองเปลี่ยนแนวความคิดคุณดูอาจจะดีขึ้นไม่จำเป็นอย่าแบกปัญหาของคนอื่นคนโสดอาจจะชอบเพื่อนในกลุ่มแล้วคนมีคู่รักกันดีถึงแม้จะหึงหวงงอนง้อกันบ้างเลขนำโชคศูนย์เก้าสาม